สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Ancient Gear นะ ตอนนี้ทอยเหรียญชนะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็น deck OTK นะ เราก็ต้องเริ่มหลังครับ ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะ จริงๆอ่ะเราควรจะทอยแพ้ใช่ไหม แล้วให้ฝั่งข้ามเลือกเริ่มเองเงี้ย แล้วเราแบบค่อยเริ่มหลังอย่างนั้นจะดีกว่าครับ เพราะเป็นอย่างเงี้ย มันเหมือนจงใจไปหน่อยครับ มันออกตัวแรงว่าเราจะ OTK นะ เขาก็น่าจะแบบมีวิธีดักทางได้ง่ายขึ้นเนาะ ตรงนี้ครับมือแรกครับเรามีเป็นแกมมาครับ ก็เป็น hand trap นะ แกมมาก็ช่วยได้บ้างครับ เวลาเขาเล่นอะไรเงี้ยมันก็โยน negate ทำลายอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวเปิดครับค่อนข้างดีครับมี 2 ตัวนะ Ancient Gear Statue ครับ แล้วก็เป็น Urgent Statue ครับ ก็เป็นไบ OTK ครับ one card เหมือนกันนะ ก็เป็นถ้าเกิดแบบว่าเรามีแกมมาด้วยใช่ไหม ถ้าเกิดแบบว่าเขาไม่ได้อะไรมากครับ เราใช้สเกดูเงี้ย แล้วเขาโยนเป็นอูราเงี้ย เราก็ได้บาลอนเลย น่าจะสบาย ตรงนี้ฝากครับเริ่มก่อนครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โอ้ Tearlaments นะ เปิดมาก็เอาเรื่องสุดๆ แต่ว่าเปิดด้วยตัวนี้เหมือนจะไม่ค่อยเก่งนะ เป็นคาชาครับ ก็รีมูฟหนึ่งใบใช่ไหมสเปรย์ปุ๊บโม่3ครับ ถ้าเกิดโม่ติดก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะยังไงเรามีแกมมาเนาะ รีมูฟหนึ่งใบครับ แล้วก็โม่3ใบ อันนี้โม่กากเข้ามานะ โม่เป็นอิมเปอร์ครับกับเฟนเรียนะ ก็แล้วก็เซตหนึ่งใบครับ แปลว่าตัวนี้ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดแบบมีเป็นพวกไอเคริโดฮาร์ดอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเล่นเลยเนาะเรโนฮาร์ดอะไรเงี้ย แล้วมีเซตหนึ่งใบเลยครับ Tearlaments ไม่รู้มีอะไรนะ ตรงนี้เข้าตาแล้วบ้างครับ เดี๋ยวจัวเลย เราเพลงครับ โอ้จัวเป็นคาตาเพานะค่อนข้างดีครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับตามสูตรครับ เงื่อนไขมีแค่2อย่างนะที่จะ OTK ครับ ก็คือฝั่งข้ามมีมอนหงาย1ตัว และข้อที่2ก็คือห้ามโดนขัดแค่แหละ ก็โดนขัดได้แบบนิดๆหน่อยครับที2ทีอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดไปแบบ3-4 negate อย่างเงี้ย OTK น่าจะยากนะ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เข้า main phase 1ครับเป็นหนึ่งเลย ใช้เป็น Urgent Statue ครับ เผื่อมันแป๊กจริงๆครับ เรายังมี Ancient Gear Statue นะ เอาไปเล่นต่อได้ ตรงนี้เขาไม่ขัดอะไรครับ เราก็เรียกเลย เป็น combo ที่มาจาก Urgent Statue นะ ก็เป็นกบครับกับ Ancient Gear Dark Golem มาเลยครับ เอฟเฟกต์มันโดน negate นะ เพราะงั้นไม่ต้องใช้อะไรครับ เสร็จปุ๊บเรา ลิงก์ต่อครับเป็นบาริสต้า บาริสต้าก็จะ search นะ search เป็นเกียร์เท้าครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของไอตัวกิทแม็กเลย รีมูฟชุบมอนพลังเท่ากันครับ 3,000 3,000 ก็เป็นไอ Ancient Gear Dark ชุบขึ้นมา ตอนนี้โดนเป็นแม็กซี่ครับ แม็กซี่ก็ค่อนข้าง แต่ว่าเขามีบอร์ดนะ ถ้าเกิดเป็นอุลลาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะทันแล้วป่ะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะ เพราะตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเอากระดาษมาแปะได้ปุ๊บเนี่ย ยังไง OTK แน่ๆเนาะ resolve เลย Special ครับเป็น Ancient Gear Dark แล้วก็เอฟเฟกเลย ก็เมื่อ normal หรือ special ครับ search 2ทิ้ง1 search เป็นไวเวิร์นกับเกียร์บ็อกครับเพราะเดี๋ยวเกียร์บ็อก search ต่อนะเพิ่มมือ search เสร็จปุ๊บทิ้ง1ใบครับแล้วก็ทิ้งไวเวิร์นครับเพื่อทำ run combo ของเราไปนะเสร็จปุ๊บเอฟเฟกของเกียร์บ็อกครับถ้าโดน search เพื่อนมา1ตัวครับที่พลัง500นะตัวนี้จะเป็น Commander ขึ้นไปเลย พอ Commander ก็เป็นส่วนสำคัญในการ OTK ครับเพราะว่าจะรีมูฟมันจะเอากับดักมาแปะได้เลยอะไรอย่างนี้ ตัวนี้เอฟเฟก Commander ครับกดเทคเลยโม Ancient Gear Golem 1ตัวจาก deck โมเสร็จปุ๊บ normal ซ้ำนะแล้วก็ความดีนิดหน่อยของมันนะครับคือ deck ก็เป็น deck ที่แบบ normal แล้วก็ normal ซ้ำนะเวลาโดน Maxx C ครับมันจะจั่วไม่เยอะมากนะเพราะถ้าเกิดเป็น deck อื่นครับตัวนี้น่าจั่วหัวบวมนะตรงนี้ก็2ใบละทีนี้เราจะเริ่ม special แล้วครับเขามีมือใบเดียวครับพอเราเล่นปุ๊บเขาจะจั่วไปเรื่อยๆใช่เพราะงั้นเรามี King Regulus ครับก็ special ไว้ก่อนเลยถ้าเกิดเขาใช้ hand trap อะไรลงมาเงี้ยเราได้มีตัวยันไว้ก่อนทีหนึ่ง King Regulus ครับแล้วก็แปะข้างหลัง ตัวนี้ไปต่อครับเป็นเกียร์เท้านะ ตัวนี้ครับเราใช้เอฟเฟกของบาริสต้าใช่ไหมสั่งจิ้มครับแล้วก็จิ้มไอเกียร์เท้าครับและเกียร์เท้าจะ special ไอตัวแทงเกอร์ใช่ไหมแทงเกอร์จะชุบครับตัวนี้บอร์ดมันเต็มนะเล่นเพลินไปหน่อยครับก็ติด Maxx C ด้วยแหละไม่เป็นไรเราก็เกียร์ทางครับลิงก์เลยลิงก์เป็นลิตเติ้ลไนท์นะจริงๆไม่ได้ใส่มัสคิราน่าหรอส่วนที่จะเต็มนะเพราะจริงเป็นมัสคิราน่าน่าจะเก่งกว่าหรือว่าเพราะลิตเติ้ลไนท์ตัวนี้มันไม่ได้อะไรเนาะแม็กซีก็จบเมื่อครับตรงนี้เราใช้บาริสต้าครับสั่งชี้เวทกระดาษของเราแล้วก็ชี้มอนฝั่งข้ามเปลี่ยนพลังเป็นศูนย์แล้วก็ทำลายทิ้งตัวนี้ไปต่อครับเกียร์เท้าเลยถูกทำลาย special เพื่อนมาหนึ่งตัวจากมือ deck หลุมตัวนี้ก็เป็นแทงเกอร์ครับแทงเกอร์เมื่อ normal หรือ special เพื่อนจากมือถ้าฝั่งข้ามมีมอนชุบจากหลุมครับตรงนี้เราก็ชุบไอไวเวิร์นเมื่อตะกี้เลยทีนี้ของจะครบแล้วครับเราใช้เอฟเฟกต์ไวเวิร์น search เป็น Ancient Gear Duel ครับแล้วก็เอฟเฟกของคอมมานเดอร์รีมูฟมันเอา Duel ครับไปแปะได้เลย ทีนี้จะสบายแล้วครับเพราะว่า Ancient Gear เนี่ยมันบอกว่ามอน Ancient Gear จะไม่รับผลเอฟเฟกต์มอนฝั่งข้ามใช่ไหมแล้วก็ตอนตัวใหญ่ตีครับฝั่งข้ามจะเปิดเวทกระดับไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นยังไงเข้าแน่ๆแล้วก็มีนี่ด้วย King Regulus นะเผื่อฉุกเฉินจริงๆครับยังมีหนึ่ง negate นะตัวนี้แค่มอนนี่คนเดียวครับตีไปก็ผ่านแน่ๆอยู่แล้วนะ battle เลย Ancient Gear ครับตีเลยไอ้นี่เหลือศูนย์แล้วนะ4,400ครับอัดหน้าเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ตั้งกันอยู่ครับใครก็ไม่รู้นะหัวเข้าไปเลยเสร็จปุ๊บก็ตีครั้งที่3นะมันมาจากกับดักครับตี3ทีนะไล่พวกนี้ยังไม่ตีนะตีเข้าแบบ damage เน้นๆเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็แปลกดีเหมือนกันครับที่แบบ ให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนงี้แล้วก็เล่นอะไรไม่ได้ไม่เยอะมากนะอาจจะเพราะมือไม่ค่อยดีครับแล้วโม่ไม่โดนด้วย ก็ถือว่าเป็นการทวน combo OTK ไปสักหน่อยแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น redeck ของ deck Tearlaments นะครับก็เป็น Tearlaments แบบล้วนๆนะซึ่งปกติเขาน่าจะผสมไลท์หลอดกันไปช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะแล้วก็ใส่มาเกินด้วยครับ46ใบนะทำให้โอกาสโม่เจอมันค่อนข้างน้อยลงเยอะนะและด้วยความที่46ใบครับเวทเยอะมากนะมอนมันมีนิดเดียวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่ครับ อูราระก็ไม่ได้ใส่นะใส่อะไรมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีเป็นฮันนิสครับสโนซีแมร์3เลยแล้วก็เป็นชิเลนครับ เรโนฮาร์ด แล้วก็มูโดล่าครับไม่ได้ใส่เกลโดนะที่น่าจะ ว่าที่เต็มก็ไม่ได้เพราะใส่มาเกินมาแล้วชาดอบีครับวิซาซาฟอสแล้วก็เดสฟูโดเฟเลีย เทเลเมคาชาครับ แล้วก็เป็นเสือตั้งลบ ไอ้นี่เป็นเมตาโฟฟิวชั่นครับก็ถ้าเกิดมาโดนโม่ใช่ไหมรีมูฟมันแล้วก็จั่วหนึ่งได้อะไรอย่างนี้ แปลกๆนะแล้วก็มีโม่เวทด้วยครับ ตัดหญ้านะใส่46ใบครับแต่ก็ใส่ตัดหญ้ามาไม่แน่ใจเลยจริงๆแล้วก็เป็น พัดเก่าครับแล้วก็พัดใหม่นะอย่างละ3เลยเบิ่ม ฟิลทีละเมนครับฟิลคาชาสคีม ชีนิวครับแล้วก็เป็นฮาร์ดบีด อิมเปอร์3ใบแล้วก็กับดักนะใส่มาครบๆเลยใส่นี่มาเยอะมากนะน่าจะเอาไว้โม่แบบเสิร์ฟฟิลละมั้งเอ็กต้าก็เป็นพวกทีละเมนนะแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ตัวนี้เก่งมากนะเล่นกับพวกวีซาตาฟอสอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกตัวซิงโคนู่นนี่นั่นนะตามสูตรไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับก็เหมือนเดิมนะทอยเหรียญชนะอีกแล้วไม่รู้เหมือนกันเป็นโรคอะไรทอยเหรียญชนะรัวๆนะก็เริ่มหลังเหมือนเดิมครับ deck OTK นะปัญหาคือมือแรกครับมือเนี้ยเล่นไม่ได้นะเพราะว่าเกียร์เทาใส่2ใบมันก็ขึ้น2ใบเลยไม่มีตัวจิ้มนะยังดีครับเรามี แกมมานะแกมมาน่าจะช่วยอะไรได้บ้างหรอมั้งตรงเนี้ยครับขอแค่จก6อ่ะเป็นใครสักคนที่แบบ run combo ได้ครับจะเก่งมากๆนะเพราะเรามีฟอร์เทสใช่ไหมแปะฟอร์เทสปุ๊บเราก็จะ run ได้ตามใจชอบเลยหรือจะโจเป็นแอดวานซ์ก็ได้แอดวานซ์ก็เก่งเหมือนกันนะตรงนี้ ฝากครับเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับ โอ้ไอ้นี่มาแปลกนะเป็นแอตแลนติสครับเราจะใช้แกมมาในเกตก็ได้ครับแต่ว่าเราดูไปก่อนนะเพราะว่าไอ้นี่มัน ทิ้ง search Legendary Ocean ครับก็ search เป็นแอตแลนติสนะฟิล ฟิลนี้ น่าจะเป็น deck ทะเลนะแต่ว่าทะเลสายไหนต้องรอดูอีกทีครับใบนี้เก่งมากนะ monster ธาตุน้ำครับทุกตัวพลังเพิ่ม200 200แล้วก็ลดดาวมอนบนมือครับ1ใบก็ทำให้ไอตัวปลาไหลที่เคยเล่นครับ normal ได้เลยนะเก่งมากและมันชื่อทะเลด้วย ไปทะเลครับ โอ้ของค่อนข้างครบครับเป็น C เตล2นะถ้าเกิดเขามี C สเตล1อ่ะ น่าจะแพ้เลยนะน่าจะสู้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าไอซีสเตลเวลามัน active จะทำลายครับไอ Ancient Gear เวลาตีที่ว่ามันห้าม active อ่ะน่าจะได้ผลมั้งตรงนี้ตัวที่เด็ดมาแล้วครับ เป็นปลาไหลนะปลาไหลตรงนี้ครับเขามีทะเล2ใบครับถ้าเกิดเขายืนอยู่แค่เนี้ยเราจะลงมอนได้แค่ธาตุละตัวใช่ไหมแล้ว deck เราเป็น deck ดินล้วนครับไม่ใช่ธาตุละตัวสิธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุน้ำครับได้แค่ตัวเดียวนะซึ่งพลังมา2,200ครับน่าจะสู้ไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้ต้องรอลุ้นครับว่าเขาจะมีไอซีสเตลกับดักหรือเปล่านะ ตัวนี้เขากด text ครับเป็น text search นะเพราะว่ามันต้อง search ซีสเตลมาใช่แล้วก็เดชะบุญครับเรามีเป็นแกมมาครับตรงนี้ครับแกมมาดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเป็นอิมเปอร์หรือว่าเป็นพวกเวเลอร์เงี้ย มันจะไม่ได้ช่วยอะไรครับตรงนี้ด้วยความเป็นแกมมาครับมัน negate และทำลายนะส่วนพวกอิมเปอร์เวเลอร์มัน negate ไม่ทำลายครับมันจะอยู่กดบอร์ดเราได้เรื่อยๆเลยเพราะตรงนี้ถือว่าได้ใช้ประโยชน์ครับเก่งมาก resolve เลย กาสเปรย์ครับ negate แล้วก็ทำลายเลย อาทีฝั่งข้ามมือเหลือค่อนข้างน้อยครับก็ต้องรอดูครับว่าเขาตาหน้าเขาจะมีปลาไหลอีกหรือเปล่าเพราะเขาเสีย normal ไปแล้วเนาะ เซตครับแล้วก็ผ่านเลยเข้า turn ครับจัวโอ้โหจัว หัวจะปวดนะไอ้นี่ก็ใส่ตัวเดียวนะ เป็นกบครับกบก็ น่าจะพอฝืนๆได้นะพอ normal ปุ๊บจ้ะก็ใช้เทคแรกครับที่บอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ครับเอาเครื่องจักรหนึ่งใบที่พลังโจมตีป้องกันเท่ากันครับก็เอามาโปะหัว deck ใช่ไหมเป็นใครที่จะเก่งอ่ะ ไม่มีใครช่วยได้เลยเนาะก็ช่างมาแล้วกันเราลุ้นเอา ตรงนี้ครับไอปลาไหลเนี่ยครับเป็นตัวขัดลาบนะแล้วเขามีเป็นไอซีสเตล2ครับถ้าเกิดเราโจมตีอ่ะเขาจะสามารถสั่งชุบมอนทะเลได้ครับพอชุบปุ๊บ มันก็อาจจะลำบากได้นะถ้าเกิดใบนี้เป็นซีสเตลอะไรอย่างนี้เพราะงั้นเพื่อความชัวร์ครับเราใช้ชี้นิ้วชี้ทิ้งไปเลยไม่ต้องรออะไรทั้งนั้น เพราะว่าถ้าเกิดโดนในตรงเนี้ยแพ้แน่ๆนะ เสร็จปุ๊บเราก็ลงเป็นกิสเมกครับลงเสร็จปุ๊บกดเทคเลยเอาไอ้แทงเกอร์มาแปะก็ได้แทงเกอร์อย่างน้อยพอได้ใช้บ้าง โอ้ไม่ใช่ซีสเตลนะดันเป็นอิมเปอร์ครับอิมเปอร์ก็ช่างมันครับเพราะไงเอฟเฟกต์ของไอเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรมันอยู่แล้วเนาะ ก็โดน negate ไหมครับ resolve เลย อาทีนี้ก็ battle ครับก็ตีนะ1450ครับเอา damage นิดๆหน่อยก็เอาตีๆไปเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บผ่านเลยครับมือไปไหนต่อไม่ได้นะตรงนี้ต้องลุ้นแล้วครับถ้าเกิดเขาจั่วปลาไหลไปตัว ก็จะลำบากน่าดูนะเพราะว่ามันจะ negate effect ถึงแค่ turn นี้ใช่ไหมพอเข้า turn เราปุ๊บเนี่ยเราก็ลงได้แค่สีเดียวละแต่ว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวเราหาทางจิ้มเกียร์เท้าครับสเปรย์แอติเกียร์กูเลยมาตีทิ้งไปเลยน่าจะสู้ได้นะ ไม่หนึ่งครับ ก็ลงเป็นแมงกะพรุนนะแมงกะพรุนก็ ถ้ามีทะเลครับมันจะ negate effect มอนกับเวทได้นะ negate แล้วไม่ทำลายครับ negate แล้วจะเพิ่มพลัง600ด้วย ก็โดนตีครับกบก็ช่างมันนะ ผ่านเลยครับแปลว่ามือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตรงนี้ขอให้เราจั่วตัวเก่งๆขึ้นมาสักตัวนะน่าจะสู้ได้ครับเพราะเรามีฟอร์เทสใช่ไหมแปะฟอร์เทสปุ๊บพวกไอซิเกียใช้เฟกครับเขาจะ chain ไม่ได้ครับเพราะงั้นไอ negate เนี่ยไม่มีความหมายนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่าครับ เข้า turn ดีกว่า จั่วเลย โอ้สุดยอดนะ ตานี้มันจั่วแต่ใบที่ใส่มาแค่อย่างละตัวเท่านั้นแต่ว่าไอ้นี่เป็นใบเดียวที่เก่งนะ เพราะว่าเรามีเกียร์เท้าใช่ไหมเราแปะ Cannon ครับ แล้วก็จิ้มเกียร์เท้าทิ้งเลย น่าจะได้เล่น ไม่หนึ่งครับ แปะเกียร์เท้าครับ แล้วก็แปะ Fortress ด้วย เวลาเราใช้การ์ด Ancient Gear ครับ ไอ้พวกนี้มันจะ negate ไม่ได้เนาะ เสร็จปุ๊บใช้เป็นคาราเพาครับ สั่งจิ้มเกียร์เท้าทิ้งไปเลยสเปรย์ครับ ตรงนี้ก็ยืนนิ่งนะ เพราะมี Fortress ช่วยอยู่ครับ ถ้าไม่มี Fortress อะตอนนี้น่าจะสู้ไม่ได้นะ ตัวนี้ก็สเปรย์ครับ สเปรย์เป็น Ancient Gear Dark แล้วก็ link chain ครับ chain หนึ่งเป็น Ancient Gear Golem แล้วก็ chain สองครับ จริงตรงนี้ผิดนิดหน่อยนะจริงๆต้อง chain หนึ่งเป็นเกียร์เท้าใช่ไหมแล้วก็ chain สองเป็น Ancient Gear พอ Ancient Gear ปุ๊บฝั่งข้ามก็จะไม่สามารถ negate ได้ครับ เพราะว่ามันติด Fortress นะ แต่ตรงนี้ครับ ด้วยความที่ไอเกียร์เท้าเนี่ยมันชื่อเกียร์เท้าครับ มันไม่ติด text Ancient Gear นะ พองั้น Fortress ก็ช่วยอะไรมันไม่ได้ ก็โดน negate ไปครับ ช่างมัน resolve เลย ไม่เป็นไรครับ เราขอแค่คู่นี้ขึ้นได้ก็สบายละ search สองใบครับ เป็นเกียร์บ็อกกับแทงเกอร์ครับ search เสร็จปุ๊บทิ้งหนึ่งใบครับ เกียร์บ็อกเดี๋ยว search ต่อนะ แทงเกอร์นี่ทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเราใช้เกียร์เท้าเบอร์2เอาขึ้นมาใหม่ได้ เกียร์บ็อกครับโดน search ก็ search เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง search เป็นคอมมานเดอร์ summon ครับ effect คอมมานเดอร์เลยก็โม Ancient Gear Golem นะ แล้วก็ normal summon ได้ทีนึงก็ลงเกียร์บ็อกกันแหละเป็น CC normal summon ครับ normal เสร็จปุ๊บ แปะเป็นเกียร์เท้าเลย แล้วก็ลิงก์เป็นบาริสต้าครับ ตรงนี้ครับเพลินไปหน่อยนะ เพราะจริงๆก็เคยเล่นมานะ ไม่น่าลืมนะ ไอทะเลเนี่ยครับซีสเตล2มันบอกว่า monster เนี่ยครับเราฝ่ายของข้ามครับจะไม่สามารถเล็งเป้า monster ธาตุน้ำได้นอกจาก monster effect ของธาตุน้ำนะ เพราะงั้นความตั้งใจแรกครับที่จะใช้บาริสต้าสั่งปรับพลังใช่ไหมแล้วก็ระเบิดเกียร์เท้าทิ้งเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยหาทางอื่นแล้วกันเอฟเฟกครับเมื่อลงก็ search หนึ่งใบเลย search เป็นเซจูครับ แล้วก็เอฟเฟกของกิทเมคครับ ถ้ามันอยู่ในหลุมรีมูฟมัน แล้วก็สั่ง special มอนที่พลังโจมตีป้องกันเท่ากันนะ สเปรย์จากหลุมรีมูฟครับ ชุบเป็นเกียร์แทงเกอร์ แล้วก็เอฟเฟกเลย เมื่อสเปรย์ครับก็สเปรย์เพื่อจากมือได้ครับ ตัวนี้เราใช้เป็นสเตจูอันนี้มันจะเริ่มออกจาก combo ครับ มันจะเป็นเริ่มที่แบบแถๆเอาแล้วนะ เพราะว่ามันเล่นตาม combo ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเล็งได้เนี่ยจบไปตั้งนานแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็แก้ไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้ statue ครับ ทีวิตัวเอง สเปรย์ออกเป็นไอเชดาครับ แล้วก็เป็นของแทงเกอร์นะ ก็สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบครับระเบิดทิ้งได้ ระเบิดเสร็จปุ๊บเอฟเฟกต์ special เป็นไวเวิร์ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ไวเวิร์นะถ้าเกิดมัน normal หรือ special ครับก็ search เวทกับดักขึ้นมือได้ เราก็ search เป็น duel ครับตัวนี้ เรามี commander ที่เราชงไว้แล้วครับแล้วก็รีมูฟแล้วก็แปะแล้วก็ OTK นะ move เลย แปะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์จากฟิวชั่น ออกเป็น ultimate ตรงนี้ครับเราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะเราก็ battle เลยครับตัวนี้ก็ตีครับตัวนี้ก็ต้องลุ้นครับว่า เขามีปลาไหลบนมือหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมีปลาไหลไปก็ไม่มีความหมายป่ะเพราะว่าพอปลาไหล special ปุ๊บเนี่ยเราจะเลือกเลขแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราก็เหลือ ultimate Gear ไว้เราก็ตีตีตีน่าจะจบได้เหมือนกันนะเพราะงั้นเราก็ลุยเลย ไม่ใช่ครับตีครับ 5,000 นะใหญ่เบิ้ม ตีเข้าทีนี้ก็ทางสะดวกครับแล้วก็ลุยต่อยาวๆ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะก็เป็น deck OTK ครับมันก็เล่นง่ายๆนะเราก็เคลียร์บอร์ดให้แบบพอจะมีทางที่จะ OTK ได้ครับแล้วก็ลุยเลยมันก็ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะคิดแค่จังหวะเดียวครับคิดแค่จังหวะเคลียร์บอร์ดฝั่งข้ามอันนี้ยังเป็นแค่ตาแรกๆครับเพราะว่าบอร์ดฝั่งข้ามยังไม่แน่นมากนะก็เดี๋ยววันถัดไปครับคิดว่าน่าจะเจอบอร์ดที่แก้ยากๆครับแล้วอาจจะมีบอร์ดที่แก้ไม่ได้ด้วยเนาะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูดีได้ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ทะเลครับทะเลเต็มสูบเลยนะมีไคจูด้วยแล้วก็พวกอันนี้ใส่มาอย่างละ3นะเวอร์มากๆแล้วก็มีด้วยไอ้นี่เก่งมากนะถ้าแปะได้น่าจะลำบากน่าดูก็ดู main deck ครับใบแรกนะเป็น Mirror Maid ครับ ก็เป็น tuner นะน่าจะเอาไว้ขึ้นไอ้พวกนี้แหละเพราะว่าจั่วหาพวกปลาไหลได้ใช่ไหมน่าจะพอทำอะไรได้บ้างเนาะ แล้วก็เมเดนครับ ถ้าการใบนี้อยู่บนสนามมันจะเป็นทะเลครับก็ทำให้พวกนี้ได้เทคนะจะได้ไม่ต้องมี field แปะอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นไอ้นี่ครับ Warrior of Atlantis นะก็ทิ้ง search field ครับก็ search ไอ้ Legendary Ocean ได้ มีแมงกะพรุนครับ แล้วก็เป็นไอเจครับคนนี้ น่าจะเล่นกับน้ำด้วยทุกคนนะทิ้งมาจากมือครับแล้วก็สั่ง special มอนน้ำจากมือได้ก็คือ special ปลาไหลได้แหละเพราะปลาไหลยืนบอกก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่ แล้วก็ปลาไหลครับก็ที่เคยเล่นนะถ้ามีทะเลอยู่บนสนามครับ ถ้าสองฝ่ายจะสามารถ control มอนที่ไม่ใช่ธาตุน้ำครับได้แค่ตัวเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธาตุน้ำก็กี่ตัวก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ใช่น้ำครับจะมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเลย ก็เป็นกึ่งๆ floodgate นั่นแหละ แล้วก็ในช่วง main phase ครับ กดใช้ปุ๊บสามารถ search ทะเลครับแล้วก็ไอไคริวชินก็เป็นพวกเวทกับดักแก๊งมันเนาะแล้วก็เวทกับดักครับหรือซีสเตลได้ซึ่งปกติเขาจะ search เป็นซีเตลแอคแท็กนี่แหละใบนี้เก่งมากๆนะเล่นคู่กัน ทำไมเขาเป็นไลโฮครับไลโฮก็ยังตามมาหลอกมาหลอนนะ มันเป็นธาตุน้ำด้วยมาถ้าเกิดเล่นกับไอ้นี่ก็น่าจะทิ้งแล้วก็ special ได้เลยเนาะ ก็บังคับที่มือครับค่อนข้างเก่งนะ ทำไมครับเป็นเมกาฟอร์เทสก็เป็นตัวที่แบบช่วยยิงการ์ดนั่นแหละไคจูครับ ไห move เอ็กต้าแล้วก็ไหรวมครับเอ็กต้ามันไม่ค่อยได้ใช้อะไรนะ deck นี้ แล้วก็โซน่าครับ เอาไว้ search ปลาได้ Legendary Ocean เมื่อกี้ครับ ก็ลดดาวนะ แล้วก็ซีเตล2ไอ Barrier ครับ ไอเนี่ยปกติมันเทคเดิมๆมันเก่งมากนะ แต่คนปกติจะใช้แค่ว่าทิ้งไปเพื่อที่จะ remove search ใช่ไหมไอเทคบนครับ ถ้ามีการประกาศโจมตีอ่ะ ก็เปิดใช้ปุ๊บ เปลี่ยนมอนที่ตีมาพลังไปศูนย์ครับได้ effect negate แล้วก็เปลี่ยน battle position ไปได้ด้วย แค่นี้ก็เก่งนะ แล้วก็ remove search แล้วก็ว่าไป มา search ไคจูได้ด้วยนะ มันก็เลยเก่ง อิเปอร์ครับ ไอ้นี่ไคดิวชินนี่ใบสเปรย์อะส่งทะเลแล้วก็สเปรย์2ตัวครับ ก็เป็นใบสเปรย์นั่นแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นนะ อาจจะเพราะไม่ได้เล่น deck ทะเลล้วนอย่างนี้ก็ได้มั้ง แล้วก็ใบเก่งสุดครับซีเตลแท็กครับ ถ้าการ์ดใบนี้ activate ครับ สามารถ activate การ์ดทะเลครับ จากมือหรือหลุมได้ก็เหมือนเอาทะเลที่โดนจิ้มมาเมื่อกี้เอามาแปะใหม่ แล้วก็ turn ละครั้งครับ สามารถสั่ง remove monster ธาตุน้ำหนึ่งตัวที่เราควบคุมอยู่ จนจบ turn ครับ เวทกับดักที่หงายหน้าอยู่จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์การ์ดซึ่งเก่งมากๆนะ ตัวมันเองก็ไม่ถูกทำลาย แล้วก็เทคที่เก่งที่สุดครับคือเทคนี้ ในช่วงต้น damage step ครับ ถ้าเกิด monster ธาตุน้ำของเราที่ดาว ปกติครับเป็น 5 ดาวนะ ซึ่งในที่นี้ก็คือไอปลาไหลใช่ป่ะ สู้กับใครครับทำลายตัวนั้นทิ้งเลยนะ เอฟเฟกต์ไม่วัด per turn ครับเขาตีมากี่ร้อยตัวครับ โดนทำลายหมดเลยนะ ก็เก่งมากๆใบนี้ เอ็กต้าก็เป็นพวกธาตุน้ำเนาะนู่นนี่นั่น น่าจะใส่มาเล่นกับไอ้นี่เป็นหลักครับ เพราะมันไม่มี tuner ตัวอื่นเนาะ แล้วก็พวกไอ้ armor ด้วย ไม่ดูเล่นยังไงตัวนี้ แล้วก็ตัวเอ็กซีนู่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ทะเลนะ ก็หาดูยากครับสำหรับคนที่เล่นเป็นทะเลล้วนนะ แล้วก็ตอนนี้ครับมันอยู่Diamond 2นะ ก็แปลว่าเขาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะที่ขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ